ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 Over Score ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกับผมบายเสือโพด45 Over Score นะครับพบกันประจำวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ 2564 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะพา FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 Over ทุกท่านนะครับ ไปวิเคราะห์บอล คู่ VIP สูงแรกของผมประจำค่ำคืนนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ไปสรุปผลบอลคู่ VIP ของผมประจำค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็มาตามนัดจริงๆนะครับ ผมให้ไปสูงแรกเอสปันยอนนะครับเมื่อวานนะครับ ก็ครึ่งแรกจบที่2-0นะครับ ยิงนาทีที่สวยๆนะครับ คู่นี้นะครับเปิดสูงแรกมาไม่แพงครับ เปิดสูงแรกมา 1 ลูกน้ำ 1.9 เลยนะครับ 1.9 ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 1.92 หรือ 1.94 นี่แหละครับ แล้วมีราคา 0.5 ครบ1นะครับ สูงแรกนะครับเฉพาะสูงแรก เปิดมาแล้วนะครับ คู่นี้นะครับก่อนแข่งก็บอลยิงนาทีที่ ต้องบอกว่ายิงนาทีที่น่าจะ นาทีที่ 15 16 หรือเปล่าครับ ผมจำไม่ค่อยได้เพราะว่าเมื่อวานมีการประชุมด้วยนะครับ ผมก็ จำไม่ค่อยได้นะครับเมื่อวานประชุมนะครับ ประชุมกลุ่มนะครับ กลุ่ม 45 เวอร์สกอร์นะครับในช่วงบอลคู่ VIP ผมแข่งพอดีนะครับ เมื่อวาน ครับก็ยินดีกับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ก็กินเต็มไปตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ น้ำแบบสวยๆเลยนะครับ ผมก็ยินดีด้วยครับบอลมาตามนัดจริงๆครับบอลมันมีแรงจูงใจนะครับ บวกกับราคาที่เปิดมานะเป็นราคาที่สวยงามก็โอกาสที่จะเกิดสกอร์ก็เป็นไปได้สูงนะครับ ก็ยินดีกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะพา FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 เวอร์ทุกท่านนะครับไปวิเคราะห์บอลนะครับ วันนี้นะครับ วิเคราะห์บอลตุรกีซูเปอร์ลีกนะครับแข่งตี 1:30 นาทีนะครับคู่นี้เป็นคู่ระหว่างเฟเนบาเช่นะครับอันดับ 3 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเออร์โชรุมบีบีเออร์โชรุมสปอร์บีบีนะครับวันนี้อันดับ 19 ของตารางนะครับ คู่นี้นะครับจากสถิติที่พบกันนะก็ต้องบอกว่าก็ ในล่าสุดก็เป็น โดยภาพรวมครับเอาโดยภาพรวมก็แน่นอนครับเป็นเฟเนบาเช่แน่นอนครับที่ทำได้ดีกว่าวันนี้นะครับ เล่นในบ้านครับมีแรงจูงใจอีกแล้วนะครับ ทีมนี้ เฟเนบาเช่วันนี้ต้องการ 3 แต้มนะครับ เพื่อไล่บี้จ่าฝูงและ ขึ้นครอง อันดับตารางอันดับ 2 แซงกาลาตาซาลายนะครับอันนี้ถ้าเก็บคะแนนได้ 3 แต้มวันนี้ขึ้นอันดับ 2 และมีโอกาสที่จะ ไล่บี้จ่าฝูงนะครับ ไล่บี้จ่าฝูงนะครับ วันนี้ ก็ โอกาสนะครับวันนี้ถ้า เฟเนบาเช่ชนะนะครับ ต้องชนะ2เม็ด2เม็ดผมว่ามีแน่นอนครับคู่นี้จากราคาที่เปิดมาสวยงามนะครับ2เม็ดยืนพื้นมีแน่นอนครับแต่ แฮนดิแคปเราอย่าไปสนใจมันครับคือฝั่งไหน ที่ทำ ประตูได้ ก็แล้วแต่นะครับขอให้มีประตูเกิดขึ้นในครึ่งเวลาแรกหรือถ้าครึ่งเวลาแรกไม่มาก็ขอให้เกิดประตูใน2ประตูในครึ่งเวลาหลังอันนี้ก็เพียงพอนะครับสำหรับ เทคนิค สำหรับในการลงทุนเทคนิคบอลสกอร์สูงแรกแบบเทคนิคกลุ่ม45เวอร์ของเรานะครับผมก็ ไม่ใช่ว่าเฟเนบาเช่จะมีโอกาสทำประตูได้ฝ่ายเดียวนะครับ ชูรูมสปอร์บีบีก็สามารถ สวนกลับได้อย่างเช่นเดียวกันนะครับผมก็แต่วันนี้ เฟเนบาเช่มีแรงจูงใจที่สูงมากนะครับต้องการ3แต้มนะครับในบ้านบวกกับเล่นในบ้านครับก็ต้องบอกว่าจากสถิติล่าสุดที่พบกันก็เป็นเฟเนบาเช่กดไปถึง3-0นะครับในเกมออกเยือนแต่เกมนี้นะครับ บวกกับชื่อชั้นนะครับวันนี้บวกกับอันดับตารางนะครับก็เฟเนบาเช่นะครับมาเต็มนะครับวันนี้บอกแน่นอนครับต้องการ3แต้มไร้บี้จากฝูงนะครับ ก็ครับก็ราคา บวกกับสถิติที่สวยงามแบบนี้นะครับก็โอกาสที่จะเกิดสกอร์ก็เป็นไปได้สูงนะครับก็มาดูในเรื่องราคานะครับผมคู่ที่เจ้ามือเปิดให้เจ้าบ้านเฟเนบาเช่ครับต่อที่1ควบ 1.5 ลูกตอนแรกมันต่อ1ลูกครับแต่อันนี้มันเป็นราคากลางคือราคามันไหลมาช่วงบ่ายนะครับ ก็1ควบ 1.5 ลูกนะครับจ่ายน้ำที่ 1.92 นะครับ และจ่ายน้ำให้ทีมเยือนครับชูรูมสปอร์นะครับที่ 2.02 ครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่3ลูกนะครับจ่ายน้ำที่ 1.98 และเปิดภูแพ้ชนะนะครับ ถ้าเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ชนะจ่ายที่ 1.37 และถ้าทีมเยือน ชูรูมสปอร์ชนะจ่ายที่ 7.44 นะครับคู่นี้เปิดภูเสมอเต็มเวลามาที่ 4.60 นะครับครึ่งแรกมีเรท 0.5 มาคุมนะครับโดย เป็นฝ่ายให้เจ้าบ้านครับแบกราคาต่อที่ 0.5 นะครับ จ่ายน้ำ 1.93 นะครับและจ่ายน้ำให้ทีมเยือนนะครับ ชูรูมสปอร์ครับที่ 1.94 นะครับคู่นี้เปิดสูงแรกมาที่1ลูกนะครับจ่ายน้ำ 1.65 นะครับและเปิดภูเสมอครึ่งแรกมาที่ 2.46 ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะมาตรฐานในราคาต่อนี้นะครับและเป็นราคาที่บ่งบอกโอกาสที่จะเกิดสกอร์เป็นไปได้ตั้งแต่ครึ่งแรกครับแน่นอนครับวันนี้เจ้าบ้านเปิดเกมรุกใส่ทีมเยือนอย่างเต็ม สเกลแน่นอนครับผมมั่นใจได้นะครับวันนี้ต้องการ3แต้มครับแรงจูงใจมีเหมือนเอสปันยอนเมื่อวานครับแรงจูงใจมันมีนะครับผมก็ ต้องบอกว่าบนในชื่อชั้นนะครับเอาจริงจริงๆก็เฟเนบาเช่กดไม่ยั้งแน่นอนครับวันนี้ก็แต่โอกาสที่ทีมเยือนจะสวนกลับก็มีอย่างเช่นเดียวกันครับก็วันนี้บนมีแรงจูงใจกับบน ที่ อยู่ในท้ายตารางนะครับวันนี้ก็ ก็มันแน่นอนครับโอกาสเกิดสกอร์ก็เป็นไปได้สูงนะครับคู่นี้วันนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าคู่นี้มี2ประตูขึ้นไปอย่างแน่นอนครับเกมนี้ก็เหมาะแก่การลงทุนบอลสกอร์สูงแรกในแบบกลุ่มของเรานะครับก็วันนี้ครับผมขอไปนะครับสูงแรกเฟเนบาเช่นะครับคืนนี้ สูงแรกนะครับเราราคา1ลูก 0.5 ควบ1ลูก 0.5 ลูกนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมก็ วันนี้ คู่ VIP ของผมครับวันนี้นะครับก็แข่งที่1 30 นาทีนะครับไป ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับไปสูงแรกเฟเนบาเช่นะครับสูงแรกเราราคา1ลูก 0.5 ควบ1ลูก 0.5 ลูกนะครับครึ่งแรกไม่มา ตามย้ำหลังทันทีนะครับผม ก็ท่านใดนะครับที่สนใจจะเข้าไปรับแนวทางบทวิเคราะห์ก่อนใครหรือต้องการเข้าไปศึกษาเทคนิคในบอลสกอร์สูงแรก 45 over สกอร์ครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ @45OVR นะครับ @45OVR นะครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็ในกลุ่มก็มีแนวทางบทวิเคราะห์ทัศนะบทวิเคราะห์ของพี่ทีมเสืออีกหลายๆท่านนะครับก็เน้นๆนะครับประจำทีม1ทีมในแต่ละท่านครับก็เน้นแน่นอนเพราะเป็นการแข่งขันนะครับก็ สิ้นเดือนมาก็มีเงินรางวัลนะครับผมก็เน้นๆแน่นอนครับจากพี่เสือแต่ละท่านรวมไปถึงนะครับ ในกลุ่มก็มีคู่ซูเปอร์ VIP นะครับ ซูเปอร์ VVIP นะครับก็สุดยอด VIP นะครับของการ ซูเปอร์ VIP นี่คือการโหวตของทีมเสือนะครับน่าจะในแต่ละท่านในแต่ละรอบนะครับวันหนึ่งมี3รอบนะครับก็รอบแรกจะไม่ซ้ำกันรอบ2ก็ไม่ซ้ำทีมเดิมนะครับแต่รอบ3สามารถซ้ำทีมที่ว่าเรามั่นใจที่สุดนะครับที่มันจะเกิดสกอร์และมีโอกาสที่จะชนะในการลงทุนเทคนิค 45 เวอร์สกอร์แบบกลุ่มของเราได้ สูงสุดคือได้ เอา 99% แหละครับพูดไปง่ายอีก 1% ก็เผื่อบอลมันไม่มาตามราคานะครับ แต่เน้นๆอย่างแน่นอนครับผมการันตีว่าถ้าท่าน เข้าไปอยู่ในกลุ่ม 45 เวอร์ของเรานี้ท่านจะไม่ผิดหวังอย่างเที่ยงแท้แน่นอนครับในกลุ่มมีแนวทางดีๆอีกมากมายและมีเทคนิคอีกมากมายหลายอย่างที่ รอทุกท่านเข้าไปศึกษาครับท่านชอบในด้านฟุตบอลท่านเข้าไปในกลุ่ม 15 เวอร์ท่านจะไม่ผิดหวังอย่างเที่ยงแท้แน่นอนครับผมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP ของผมแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์ 45 เวอร์นะครับ @45OVR นะครับ @45OVR แอดเข้าไปก็ บอกว่าบายเสือโพดแนะนำมาหรือฟังบทวิเคราะห์จากบายเสือโพด45 เวอร์สกอร์ ก็ บอกพี่แอดมินไปว่าอย่างนี้นะครับก็พี่แอดมินก็จะได้ให้คำปรึกษาและพาเข้ากลุ่ม VIP แบบ ในกลุ่ม VIP ในกลุ่ม VIP ได้เลยนะครับผมก็ในกลุ่ม VIP ก็ต้องบอกว่ามีค่า support รายเดือนนะครับผมค่า support รายเดือนนี้ก็เนื่องเอาไป support กลุ่มแล้วครับไปบำรุงกลุ่มนะครับก็ ไม่ใช่บำรุงกลุ่มคือไป support ค่าใช้จ่ายในกลุ่มนะครับผมก็ในกลุ่มแต่ละเดือนก็มีค่าใช้จ่ายมากมายหลายอย่างนะครับต้องการให้สมาชิกที่สนใจจริงๆมีใจจริงๆครับที่จะเข้าไปศึกษาเทคนิค45 over score นะครับก็ ในกลุ่มก็เสียค่า support เดือนละ300นะครับ300 บาทก็ตีไปวันหนึ่งก็วันละ10 บาทนะครับก็ถือว่าถ้าแนวทางมันดีแบบนี้นะครับ แค่วันละ10 บาทนะครับก็มันไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับบวกกับแนวทางดีๆที่ท่านจะเข้าไปศึกษาที่ท่านจะเข้าไปรับบททัศนะแนวทางบทวิเคราะห์นะครับก็ ผมไม่ได้ ว่าดีว่าไม่ได้ยกยออะไรนะทั้งสิ้นครับก็ไปดูที่สถิติก็แล้วกันนะครับสถิติใน เดือนนี้นะครับก็ไปดูในตารางได้นะครับผมเอาลงเพจหรือ ไปดูในกลุ่มใครอยู่ในกลุ่มก็รู้ดีนะครับว่า แนวทางในกลุ่มเราดีขนาดไหนนะครับก็ คู่ VIP ก็วินนะครับตารางเขียวหมดนะครับหลายวันก็วันนี้ก็เข้าวันที่3นะครับก็มาชมกันนะครับผมแต่บอลทุกคู่ที่ออกไปจากทีมเสือทุกท่านก็เน้นๆอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะคู่ VVIP ก็เน้นสุดๆแล้วครับใน VIP ประจำกลุ่มนะครับ Super VIP นะครับ ก็ครับผมก็ถ้าไหนสนใจก็ add ไลน์นะครับเข้าไปรับบททัศนะแนวทางบทวิเคราะห์ก่อนใครก็ @45OVR ครับ @45OVR นะครับผมครับผมว่าขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP ของผมแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 เวอร์ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านนะครับผมฟังบทวิเคราะห์จากผมจบแล้วนะครับก็ขอให้กดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ ท่านใดที่คอยกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ผมประจำผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับผมกำลังใจสำคัญที่สุดนะครับ ในการทำตรงนี้นะครับเพื่อผมจะได้พัฒนาได้ทำตรงนี้ให้ดีต่อๆไปนะครับหาแนวทางดีๆหาบทวิเคราะห์ดีๆมาวิเคราะห์ให้ FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 เวอร์ทุกท่านได้ รับฟังรับชมได้ศึกษากันนะครับผมครับผมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์ของผมแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผมก็ขอให้เฮงๆรวยทุกท่านนะครับพรุ่งนี้ตื่นมารับทรัพย์ทุกท่านนะครับผมบายสโคตร15 เวอร์สกอร์ก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม